สวัสดีค่ะ กลุ่มปล่อยใจปล่อยจอยขอนำเสนอ Startup Idea Digital Healthcare Platform ที่มีชื่อว่า PharmCare ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มรับยาที่ร้านขายยานะคะ โดยพวกเรานะคะมี Inspiration มาจาก Medicine Scan ที่เพื่อนเคยทำเป็นโปรเจกต์ไว้ค่ะ ซึ่งอันนั้นจะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับบอกข้อมูลเกี่ยวกับยาเบื้องต้นทำให้การปฐมพยาบาลได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วเราก็เลยนำไปต่อยอดเกี่ยวกับปัญหาภายในโรงพยาบาลในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันสูง โรคอ้วน ก็จะมีการสอบถามผู้ป่วยบ้างว่าปัญหาที่พบเจอคืออะไร คืออย่างบางคนนะคะอยู่ต่างจังหวัดแล้วเข้ามาในกรุงเทพเพื่อมารักษาในเมืองทำให้ค่าใช้จ่ายสูง และบางครั้งทำให้การรักษาไม่ต่อเนื่องค่ะ ถ้าสมมุติเรามีตัวกลางสักตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยค่ะ ประสานงานระหว่างโรงพยาบาลที่เขาไว้ใจกับร้านขายยาแถวบ้าน ผู้ป่วยก็สามารถเข้าไปรับยาได้แล้วก็รักษาได้ตามอาการค่ะ
ซึ่ง PharmCare นะคะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ Digital Healthcare Platform นะคะ โดยแพลตฟอร์มของพวกเรานะคะจะทำให้ผู้ใช้งาน 3 กลุ่มค่ะ ซึ่งก็คือกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มร้านขายยา และก็กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยและโรงพยาบาลนะคะ อีกทั้งยังสามารถกระจายรายได้ให้แก่ร้านขายยาในพื้นที่ค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มของพวกเรานะคะ จะทำให้การรักษาของผู้ป่วยนะคะ สามารถรักษาได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะสามารถรับยาได้ใกล้บ้านนะคะ ช่วยบันทึกชื่อยาตามประวัติการรักษา สามารถบันทึกอาการนะคะ และก็ยังสามารถติดตามอาการของผู้ป่วยหลังการรักษาหรือทานยา อีกทั้งยังมีการแจ้งเตือนการรับประทานยาผ่านทางแชทบอทอีกด้วยค่ะ Pain point หรือปัญหานะคะ 1. ผู้ป่วยบางคนไม่สะดวกในการเดินทาง 2. ใช้เวลารอคิวในการรับยาภายในโรงพยาบาลค่อนข้างนาน ทำให้เกิดความแออัดค่ะ 3. การประเมินอาการหลังการให้การรักษาในทุกครั้งนะคะ แพทย์ไม่สามารถติดตามอาการผู้ป่วยได้อย่างใกล้ชิดค่ะ 4. ผู้ป่วยลืมรับประทานยาทำให้การรักษาเกิดขึ้นได้อย่างไม่ต่อเนื่องค่ะ และ Market Size หรือขนาดตลาดของพวกเรานะคะ จะเป็นโรงพยาบาลทุกขนาดและเภสัชกรที่มีใบประกอบวิชาชีพอย่างน้อย 1 คนค่ะ Customer Acquisition Plan นะคะ หรือแผนการจัดหาลูกค้า Marketing Funnel ช่องทางการตลาดค่ะ อย่างแรกนะคะ Awareness ค่ะ เราต้องทำให้ Visitor รู้จักแบรนด์ของเราก่อน โดยผ่านโซเชียล ต่อมานะคะ เราจะ Interest ค่ะ เมื่อกลุ่มเป้าหมายรู้จักสินค้าของเราแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำเป็นลำดับถัดมาคือทำให้ลูกค้าสนใจสินค้าของเรา และก็อยากทำความรู้จักแบรนด์ของเรามากขึ้นค่ะ จากนั้น Conversion ค่ะ เราจะโน้มน้าวให้ลูกค้าตัดสินใจทำการซื้อขายกับเรา โดยอาจจะกระตุ้นด้วยโปรโมชั่น หรือการทดลองใช้แพลตฟอร์ม เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้า Action ค่ะ ลูกค้านะคะอาจจะเริ่มดำเนินการอะไรสักอย่าง เช่น สั่งซื้อสินค้า ขอลองใช้สินค้า ขอคำปรึกษา ผ่านช่องทางแพลตฟอร์ม จากนั้นนะคะเราจะ closing the deal ค่ะทำการปิดข้อตกลงในการซื้อขาย และ loyalty ค่ะ สร้างความไว้ใจให้กับลูกค้าเก่า โดยอาจจะสร้างโปรโมชั่นเล็กๆ น้อยๆ ให้ลูกค้าที่เคยใช้แพลตฟอร์มของเรานะคะ โดย Architecture of Digital Healthcare Platform นะคะ จะเริ่มจากที่ User ได้ทำการเข้าแพลตฟอร์ม PharmCare ค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ คือกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มร้านขายยา และก็กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ เมื่อเราทำการเข้ามายังแพลตฟอร์ม เราจะเจอ User Interface 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็น Prescription Status ส่วนที่ 2 Prescription ที่ User กลุ่มโรงพยาบาล สามารถเข้าไปกรอกรายละเอียด Prescription และส่วนสุดท้ายนะคะ Doctor Profile ค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะคะก็จะเก็บไว้ใน Cloud Storage ในส่วนของ User กลุ่มโรงพยาบาลค่ะ ในส่วนต่อมานะคะจะเป็นร้านขายยาค่ะ เมื่อทำการเข้ามายังแพลตฟอร์มนะคะ เราจะเจอ User Interface 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็น Schedule ค่ะ ส่วนที่ 2 คือ Appointment และส่วนสุดท้ายนะคะ Pharmacy Profile ค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะจะเก็บไว้ใน Cloud Storage ในส่วนของ User กลุ่มร้านขายยาค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ เมื่อทำการเข้ามายังแพลตฟอร์มนะคะ เราจะเจอ User Interface 4 ส่วนค่ะ ส่วนแรกค่ะจะเป็น Dr. Pharm Dr. Pharm นะคะ จะเป็นแชทบอทที่สามารถสอบถามอาการหลังกินยา และแจ้งเตือนเวลากินยาได้ ส่วนที่ 2 เป็น Appointment ค่ะ โดยส่วนนี้นะคะจะมีการใช้ Location วันและเวลาเพื่อนัดหมาย หลังจากนั้นจะเข้าสู่ Payment Information และ Payment Method เพื่อทำการจ่ายเงินโดยเครดิตหรือ Debit Card และ Mobile Banking ค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะจะเป็น Memo ค่ะ ที่สามารถบันทึกอาการในแต่ละวัน และส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็น Patient Profile ค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะก็จะเก็บไว้ใน Cloud Storage ในส่วนของ User กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ
ต่อมาคือ Digital Platform ในส่วนของ Workflow การทำงานของระบบนะคะ จะเริ่มต้นจากการตรวจสอบว่า User มีบัญชีผู้ใช้งานหรือไม่ หากมีจะเข้าสู่ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ หากไม่มี User ต้องลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ โดยกรอกข้อมูลส่วนตัว และกดยืนยันการลงทะเบียนค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบค่ะ โดยกรอก Username และรหัสตามสิทธิผู้ใช้งาน ระบบจะตรวจสอบความถูกต้องของรหัสผ่าน ซึ่งหากรหัสผ่านถูกต้อง จะสามารถเข้าใช้งานแพลตฟอร์ม ตามสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลที่ User ทำการเลือกเอาไว้ค่ะ ซึ่งได้แก่โรงพยาบาล ร้านขายยา หรือผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ และถ้าหากรหัสผ่านไม่ถูกต้อง User ต้องทำการเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งค่ะ แพลตฟอร์มของเรามีการแบ่งสิทธิผู้ใช้งานออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ โดยสิทธิ์แรกคือของทางฝั่งโรงพยาบาล เมื่อแพทย์ทำการเข้าสู่ระบบแล้ว จะแบ่งการทำงานออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ในส่วนแรกแพทย์สามารถตรวจสอบ prescription status ซึ่งจะแสดงสถานะใบรับยาของผู้ป่วยค่ะ และในส่วนของ prescription แพทย์สามารถกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล HN อายุ ชื่อโรค รายละเอียดยาของผู้ป่วย โดยข้อมูลในส่วนนี้จะส่งให้กับทางฝั่งของร้านขายยาค่ะ และส่วนสุดท้ายคือข้อมูลโปรไฟล์ จะแสดงข้อมูลโปรไฟล์ของแพทย์ที่เข้าสู่ระบบอยู่นั่นเองค่ะ สิทธิผู้ใช้งานที่ 2 คือทางฝั่งของร้านขายยาค่ะ เมื่อเภสัชกรทำการเข้าสู่ระบบแล้ว จะแบ่งการทำงานออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ในส่วนแรกคือ Schedule จะแสดงรายละเอียดใบสั่งยา และวันเวลาที่ผู้ป่วยนัดเข้ามา ส่วนต่อมาคือ Appointment จะแสดงรายละเอียดใบสั่งยา และรายละเอียดของการนัดหมายค่ะ โดยเภสัชกรสามารถตอบรับการนัดหมายได้ และส่วนสุดท้ายคือข้อมูลโปรไฟล์ จะแสดงข้อมูลโปรไฟล์ของเภสัชกรที่เข้าสู่ระบบอยู่นั่นเองค่ะ สิทธิผู้ใช้งานที่ 3 คือทางฝั่งของผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ เมื่อผู้ป่วยทำการเข้าสู่ระบบแล้วจะแบ่งการทำงานออกเป็น 4 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกคือ Dr. Pharm เป็น AI Chatbot ที่สามารถประเมินอาการหลังการรับประทานยา และแจ้งเตือนเวลารับประทานยาได้ และในส่วนที่ 2 นะคะคือ Appointment จะแสดงรายละเอียดใบสั่งยา และทำการนัดหมายวันเวลาในการไปรับยาจากร้านขายยาได้ค่ะ ส่วนที่ 3 คือ Memo สามารถบันทึกรายละเอียดอาการในแต่ละวันได้ และส่วนสุดท้ายคือข้อมูลโปรไฟล์ จะแสดงข้อมูลโปรไฟล์ของผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบอยู่นั่นเองค่ะ
ต่อมาในส่วนของ UX UI Design นะคะ ในส่วนนี้พวกเราเน้นออกแบบให้ใช้งานได้บน mobile ผ่านระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ โดยเริ่มต้นในส่วนของแพทย์ประจำโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ และใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มของเรานะคะ เมื่อเปิดดิจิตอลแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้ว หน้าแรกจะปรากฏปุ่ม button ตามสิทธิ์การใช้งาน คลิกไปที่ปุ่มด็อกเตอร์เพื่อเริ่มต้นการใช้งาน เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับหน้า Sign Up ให้แพทย์ที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้งาน สามารถกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนได้ในหน้านี้ ซึ่งจะมีรายละเอียดเบื้องต้นที่ต้องกรอกคือ username prefix first name last name license number hospital name department password และ confirm password ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ แต่ถ้าหากเป็นแพทย์ที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ สามารถกดปุ่ม Sign In เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลย โดยใช้ username และ password ที่เคยลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ ในหน้า Prescription Status นะคะ จะเป็นหน้าแรกที่แพทย์เข้ามาถึง จะประกอบไปด้วยข้อมูลติดตามสถานะ การรับยาของคนไข้ตามที่แพทย์ได้ออกใบสั่งยาค่ะ เมื่อกดไอคอนกล่องปฐมพยาบาลด้านล่างนะคะ จะปรากฏหน้า Prescription เป็นหน้าที่แพทย์สามารถออกใบสั่งยาออนไลน์ได้ โดยกดไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มใบสั่งยา เมื่อกดไปแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าให้แพทย์สามารถกรอกข้อมูลใบสั่งยา ซึ่งจะมีรายละเอียดที่จำเป็นต้องกรอกคือ วันที่ออกใบสั่งยา ชื่อนามสกุล HN อายุ ชื่อโรค ข้อมูลของยา และเลขที่ใบสั่งยาค่ะ โดยข้อมูลของยานะคะ จะประกอบไปด้วยชื่อจำนวนและราคาค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะกดปุ่ม Save เพื่อออกใบสั่งยาไปให้คนไข้ค่ะ เมื่อกดปุ่มไอคอนแพทย์ด้านล่างนะคะ จะปรากฏหน้า Doctor Profile เป็นหน้าที่แสดงข้อมูลส่วนตัวของแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล License Number Hospital Name และ Department ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังกดปุ่ม Sign Out เพื่อ log out ออกจากระบบได้ค่ะ ต่อมาในส่วนของเภสัชกรตามร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการ และใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มของเรานะคะ เมื่อเปิดดิจิตอลแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้ว คลิกไปที่ปุ่ม Pharmacy เพื่อเริ่มต้นการใช้งาน เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับหน้า Sign Up ให้เภสัชกรที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้งาน สามารถกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนได้ในหน้านี้ ซึ่งจะมีรายละเอียดเบื้องต้นดังนี้นะคะ คือ Username Prefix First Name Last Name License Number Location Password และ Confirm Password ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ แต่ถ้าหากเป็นเภสัชกรที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ สามารถกดปุ่ม Sign In เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ในหน้า Schedule นะคะ จะเป็นหน้าแรกที่เภสัชกรเข้ามาถึง หน้านี้จะแสดงรายละเอียดการนัดรับยาตามที่คนไข้ได้ตกลงเวลากับเภสัชกรค่ะ และสามารถดูรายละเอียดใบสั่งยาได้ในปุ่ม See Detail เพื่อจ่ายยาตามใบสั่งยาของแพทย์ค่ะ เมื่อกดไอคอนปฏิทินด้านล่างนะคะ จะปรากฏหน้า Appointment เป็นหน้าที่เภสัชกรตกลงนัดจ่ายยาให้กับคนไข้ โดยสามารถดูรายละเอียดใบสั่งยาได้ในปุ่ม See Detail ในกรณีที่เภสัชกรสะดวกจ่ายยานะคะ ให้กดปุ่มสีเขียว แต่ในกรณีที่เภสัชกรไม่สะดวกจ่ายยานะคะ ให้กดปุ่มสีแดงนั่นเองค่ะ และเมื่อกดปุ่มไอคอนขวามือด้านล่างนะคะ จะปรากฏหน้า Pharmacy Profile เป็นหน้าที่แสดงรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเภสัชกร ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล License Number และ Location ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สามารถกดปุ่ม Sign Out เพื่อ Log Out ออกจากระบบได้ค่ะ
จะเป็นในส่วนของผู้ป่วยที่เข้ามาใช้งานภายในระบบค่ะ ซึ่งเหมือนกับ 2 ส่วนก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าหากผู้ใช้งานยังไม่มีบัญชีจะทำการลงทะเบียนก่อนค่ะ โดยการลงทะเบียนของผู้ป่วยนะคะ จะประกอบไปด้วยอาทิเช่น ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน HN หรือ Hospital Number เป็นต้นค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ ก็จะไปหน้า Sign In เพื่อให้สามารถเข้าสู่ระบบได้ค่ะ หรือถ้าหากผู้ใช้งานมีบัญชีอยู่แล้ว สามารถกด Sign In เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ โดยเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ จะพบเมนูทั้งหมด 4 เมนูด้วยกันค่ะ โดยเมนูแรกคือ Dr. Farm เป็นรูปแบบของแชทบอทค่ะ โดยมีทั้งหมด 2 ฟังก์ชันการทำงานนะคะ 1 ค่ะ หลังจากการได้รับยาแล้วนะคะ ดรฟาร์มจะส่งแบบประเมินคัดกรองว่าผู้ป่วยมีอาการแพ้ยาหรือไม่ค่ะ หากมีนะคะก็จะมีข้อแนะนำการปฏิบัติตัวในเบื้องต้นค่ะ ส่วนฟังก์ชันที่ 2 นะคะ ดรฟาร์มก็จะมีการสอบถามว่าอยากให้แจ้งเตือนเวลารับประทานยาหรือไม่ ถ้าเรากดให้แจ้งเตือนนะคะ เจ้าตัวดรฟาร์มอะค่ะ ก็จะส่งข้อความมาแจ้งเตือนให้เรารับประทานยาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของเมนู Appointment ค่ะ เมนูที่ 2 เป็นเมนูที่เมื่อโรงพยาบาลมีใบสั่งยามาทางผู้ป่วยจะสามารถกดเลือกนัดวันเวลา และสถานที่ร้านขายยาทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการได้ค่ะ รวมไปถึงสามารถดูรายละเอียดใบสั่งยา ราคาและการชำระเงินล่วงหน้าได้ โดยช่องทางการชำระเงินนะคะ จะรองรับเป็นในรูปแบบของ credit card โดยสามารถกรอกเลขบัตร และตั้งข้อมูลเป็น default ได้ค่ะ หรือหากชำระ Mobile Banking นะคะ จะมีช่องให้แนบสลิปหลักฐานค่ะ เมื่อนัดหมายแล้วนะคะ รายการของเราจะไปขึ้นที่ทางร้านขายยาค่ะ ทางร้านขายยาก็จะตอบรับการนัดหมาย หากนัดสำเร็จ หรือทางร้านขายยารับเรานะคะ ก็จะขึ้นเป็นสถานะนัดหมายเป็นสีเขียวค่ะ หรือสถานะเป็น appointment success นะคะ แต่ในกรณีที่นัดหมายไม่สำเร็จค่ะ ก็จะขึ้น appointment fail ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของเมนูที่ 3 ค่ะ Memo นะคะ คล้ายๆกับ Diary ที่เราสามารถบันทึกอาการป่วยในแต่ละวันได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะคือเมนูโปรไฟล์ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลที่กรอกไว้ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ Business Model Canvas ภายในระบบแพลตฟอร์มของเราค่ะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนใหญ่ ๆ ค่ะ เพื่อให้สามารถเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ ในส่วนแรกค่ะ Who คือใคร ประกอบไปด้วย Customer Segment ค่ะ ลูกค้าของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการและผู้ป่วยเรื้อรังค่ะ 2 ค่ะ Customer Relationship นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้าภายในแพลตฟอร์มของเราค่ะ 1 ค่ะก็จะมีการสร้างระบบสมัครสมาชิก 2 สามารถนัดหมายวันเวลาในการรับยาได้ สามารถติดตามผลลัพธ์จากผู้ป่วยได้ค่ะว่าได้รับยาแล้วหรือยังนะคะ และ 3 ค่ะช่องทางหรือ Channel ต่างๆนะคะ จะประกอบไปด้วยโซเชียลมีเดียและหน้าร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการโดยจะมีโลโก้ไปแสดงที่หน้าร้านขายยานั้นนะคะ ส่วนที่ 2 ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของ what หรืออะไรนะคะ ประกอบไปด้วย value proposition ค่ะ จุดแข็งของเรา โดยโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีความน่าเชื่อถือนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้งานค่ะ เน้นให้ผู้ป่วยสามารถรักษาตัวที่บ้าน ร่วมกับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพื่อลดการไปรับบริการที่โรงพยาบาลได้ค่ะ ช่วยบันทึกชื่อยาตามประวัติการรักษา สามารถบันทึกอาการและติดตามอาการผู้ป่วยหลังจากการรักษาหรือทานยาได้ค่ะ และสุดท้ายมีการแจ้งเตือนเวลาการรับประทานยาผ่านแชทบอทค่ะ ต่อมานะคะส่วนที่ 3 how อย่างไรค่ะ ประกอบไปด้วย Key Activity หรือกิจกรรมหลักภายในแพลตฟอร์มของเรานะคะ คือ 1 ค่ะ ออกใบสั่งยาโดยแพทย์เฉพาะทางจ่ายยาโดยเภสัชกร และผู้ป่วยสามารถไปรับยาที่ร้านขายยาได้ค่ะ 2 ค่ะ ผู้ป่วยสามารถจองสถานที่และเวลาในการรับยาได้ค่ะ และ 3 นะคะ โรงพยาบาลสามารถติดตามสถานะการรับยาของผู้ป่วยได้ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็น Key Resource นะคะ หรือทรัพยากรหลักของเรา ก็จะมีประกอบไปด้วยข้อมูลผู้ป่วย ข้อมูลยาจำนวนโรงพยาบาลที่เข้าร่วม และร้านขายยาที่เข้าร่วมค่ะ Key Partner ค่ะ พันธมิตรหลักนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลกับร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ส่วนที่ 4 ค่ะคือ Money ค่ะ Revenue Stream ค่ะ ก็คือช่องทางของรายได้ที่จะมีการตัดบัตรเครดิตบัตรเดบิตให้ค่ะ หรือรวมไปถึงผู้ใช้งานสามารถใช้ Mobile Banking ในการชำระได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ Cost Structure หรือโครงสร้างของต้นทุนค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย Database และ Server ที่เราใช้งานนั่นเองค่ะ
ในส่วนของ Target Customer หรือกลุ่มเป้าหมายจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ คือ 1. โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ 2. ร้านขายยาทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการ และ 3. ผู้ป่วยเรื้อรังที่ได้รับการรักษาจากแพทย์เฉพาะทางประจำโรงพยาบาลนั้นๆ ค่ะ และ Literature Survey จากการศึกษาดิจิทัลแพลตฟอร์มที่มีความใกล้เคียงกับแพลตฟอร์มของเรา พบว่ามีดังนี้ค่ะ 1. จุฬาแคร์แอปพลิเคชันเป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งรองรับการเข้าใช้งานโดยผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย และบุคลากรภายในโรงพยาบาล บนสมาร์ทโฟน โดยการบริการภายในแอปพลิเคชันหลักๆ คือ มีการแจ้งเตือนการนัดหมายล่วงหน้า การชำระเงินผ่านโมบายแบงกิ้งและการตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้ารักษา เช่น สิทธิประกันสังคม หรือประกันสุขภาพค่ะ 2. หมอดี เป็นแอปพลิเคชันที่ผู้ป่วยสามารถหาหมอออนไลน์ได้จากทุกที่ ซึ่งสามารถพบหมอได้กว่า 500 คนและ 20 กว่าสาขา พร้อมบริการคลินิกเฉพาะทาง รักษาและรับยาได้ภายในแอปเดียว โดยการบริการหลักๆ ภายในแอปพลิเคชันนะคะ คือมีการนัดหมายแพทย์ ทักแชทสอบถามได้ทันที มีระบบค้นหาแพทย์ด้วย keyword และยังสามารถบันทึกข้อมูลสุขภาพได้อีกด้วยค่ะ 3. ยาพร้อม เป็นแอปพลิเคชันดูแลสุขภาพ ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล เข้าถึงยาและคำปรึกษาได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยการบริการภายในแอปพลิเคชันหลักๆ คือ ครอบคลุมการดูแลสุขภาพ และการรักษาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น โดยมีการให้บริการแบบเรียลไทม์ระหว่างร้านขายยากับคนไข้ ด้วยระบบ AI ช่วยให้ผู้ใช้บริการสามารถปรึกษาเภสัชกรผ่านทางช่องแชท เสียง และวิดีโอได้ค่ะ 4. a g n o s เป็นแอปพลิเคชันตรวจโรคด้วยตนเองเบื้องต้น ผ่านระบบ AI โดยการบริการภายในแอปพลิเคชันหลักๆ คือ ผู้ใช้สามารถใส่อาการเบื้องต้น พร้อมข้อมูลความเสี่ยงส่วนบุคคล โดยระบบจะทำการซักประวัติเพิ่มเติม เพื่อวิเคราะห์อย่างละเอียด โดยมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากแพทย์ ผ่านคำแนะนำที่เข้าใจง่ายและปฏิบัติตามได้ทันทีค่ะ 5. หมอออนไลน์เป็นแอปพลิเคชันบริการดูแลสุขภาพและการแพทย์ยุคใหม่ ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยพูดคุยตอบโต้กับแพทย์ได้แบบเรียลไทม์ โดยการบริการภายในแอปพลิเคชันหลักๆ คือ ประเมินอาการด้วยระบบ AI ปรึกษาแพทย์ เลือกยาและปรึกษาเภสัชกร อีกทั้งยังมีการตรวจสุขภาพถึงที่บ้านได้ด้วยค่ะ โดยจุดเด่นของดิจิทัลแพลตฟอร์ม PharmCare ของเรานะคะ แพทย์จะสามารถติดตามอาการของผู้ป่วยได้ มีแจ้งเตือนเวลาการรับประทานยาผ่านแชทบอทให้แก่ผู้ป่วย และผู้ป่วยยังสามารถบันทึกอาการของตนเองได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งผู้ป่วยยังสามารถเลือกร้านขายยาที่ต้องการเข้ารับยาได้ใกล้บ้านและสะดวกอีกด้วยค่ะ และนี่คือรายชื่อสมาชิกของกลุ่มเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel SWU Software Engineer เพื่อไม่ให้พลาดผลงานดีๆของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ